ขวดสเตนเลสใส่เครื่องดื่มแช่เย็นครับ เย็นไม่ได้เย็นก็ดู สภาพ นี่ เป็นน้ำแข็งเกาะเลยครับ เปิดฝาครับ เย็นจนปวดมือ โอ้นี่ กับบรรยากาศแดดร่มลมตกตอนเย็นๆครับ นี่ ความสุขที่คุณดื่มได้ กับขวดบรรจุเครื่องดื่มแช่เย็น เป็นสแตนเลสครับ เหมือนเราดูหนังคาวบอย สมัยก่อนครับ นี่พระเอกขี่ม้าขาว พกใส่กระเป๋าครับ แค่นี้ก็ ไม่ร่วงแตกแล้วครับ